เห็นคำนี้แล้วรู้สึกยังไงครับ VIP โอเคไม่เป็นไรครับก็ VIP ก็ VIP นะ ก็กล่องดีอยู่ครับ ก็ยบๆนิดหน่อยนะครับ VIP ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราก็จะมาแกะกันนะครับสำหรับ VIP เดี๋ยวสำรวจของดูซะหน่อย ผมโดน หลายช็อตแล้วแพ็คของมาแล้วก็ แจ้งว่า มีของข้างในติดมาโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมัน บางทีไม่มีมาอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเถียงกันแทบตายก็ไปหาเจอว่าอยู่ที่บ้านประมาณนั้น นี่ก็ต้องแกะเลย แกะไปด้วยถ่ายไปด้วยถ้าเจออะไรเด็ดๆก็อันอันนี้อาจจะได้ปล่อยคลิปออกไป แต่ถ้าไม่เจออะไรก็คงน่าจะได้แค่ถ่ายเก็บไว้สำหรับ ถ้ามีปัญหา โอเค โอ้อันนี้อันนี้คือตัวอย่างแพ็กเกจที่ดี มากเลยนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าข้างในมันเป็นอะไร ข้างในเป็นอะไรนอ แต่ก็ลูกค้าก็เป็น report มาแล้วนะครับมี report มาให้ผมแล้วว่าข้างใน เป็นอะไรข้างในก็จะบรรจุไปด้วย การ์ดจอนะฮะก็มีหลายใบอยู่ อันนี้น่าจะอันนี้เป็นมังกรแดงตัว หนึ่งตัว อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็น หน้าการ์ดไม่รู้เลย เดี๋ยวแกะดูกันดีกว่าเดี๋ยวผมวาง จะวางยังไงดีพอดีคน คนถ่ายกับคนแกะคือคนเดียวคนเดียวกัน เมื่อกี้มังกรแดงอ่ะอันนี้ดูไปก่อนอันนี้เสือขาว นี่ไม่รู้อ่ะ อันนี้ผมมองข้างหลังแล้ว มองข้างหลังแล้วเป็นกิกะไบต์ มองข้างหลังแล้วเป็นกิกะไบต์นะตัวนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจจะได้เป็นคลิปแจ้งงานอยู่แล้วโอ้อันนี้คู่กัน เอาแกะดูหน่อยดิ ก็ แพ็คของนะครับถ้าแพ็คแบบนี้นี่ผม โคตร ถูกใจเลยอะแบบ ถูกใจมากอะถ้าแพ็คของแบบนี้ อันนี้ผมก็จะแกะดูเฉยๆว่า ว่าเป็นอะไร เป็นการ์ดรุ่นไหน เดี๋ยวดูกันด้วยว่าเป็นการ์ดรุ่นไหน เอาคร่าวๆก็ได้เอาคร่าวๆไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องถึงขั้นต้องแกะหมดทุกตัวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแกะ เช็คอยู่แล้ว นะครับอ้อนี่เป็นมังกรแดงอยู่แล้วเนี่ย เป็นมังกรแดง ก็แกะเลยแล้วกันนะ อันนี้ครับเป็นมังกรแดง นี่อะไรอ่ะทำไมใบมันแตกๆอ่ะ ทำไมใบมันแตกๆไม่รู้เรื่องเลยก็เดี๋ยว โอเคไม่เป็นไรนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับบรรจุการ์ดมาทั้งหมดกี่ตัวนี่ สอง สาม สี่ ห้าใบนะครับสำหรับห้าใบนี้ก็อาจจะได้เป็น จ็อบแจงงานนะครับสำหรับกล่อง VIP อย่างนี้ผมชอบเลย โอเคครับไว้เจอกัน คลิป แพ็คกล่องอย่างไร ให้ โดนใจ ช่าง